หนึ่งวันก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมมีความเคลื่อนไหวจากหลายกลุ่มการเมืองนะครับโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่ชิงจังหวะประกาศรวมพลใหญ่คัดค้านในวันพรุ่งนี้ในขณะที่สสพรรคเพื่อไทยก็เชื่อว่าจะเดินหน้าพิจารณาให้เสร็จสิ้นในวาระ 2ตามกำหนดเวลาในวันเสาร์นี้ครับ นายถาวรเสนเนียมนายกรจติกวณิชนายอิสระสมชัยนางสิริวัลปราศจากศัตรูกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ประกาศลาออกจากตำแหน่งเพื่อเคลื่อนไหวกับมวลชนและไม่ให้มีผู้ไปร้องให้ศาลสั่งยุบพรรคแต่ยังไม่ลาออกจากตำแหน่งสสขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณนำสสประกาศตั้งเวทีปราศัยคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในวันพรุ่งนี้ที่บริเวณสถานีรถไฟสามเสน กลุ่มวันอาทิตย์สีแดงที่นำโดยนายสมบัติบุญงามอนงค์ประกาศรวมตัวคนเสื้อแดงที่สี่แยกราชประสงค์คัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมวันที่ 10 พฤศจิกายนให้ได้จำนวน 10,000 คนหลังจากรวมตัวครั้งแรกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันรณรงค์ผ่านเว็บไซต์ change.org ขอล้านชื่อหยุดกฎหมายล้างผิดคดีโกงเรียกร้องให้คดีทุจริตคอร์รัปชันต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติหลังจากที่ได้แสดงจุดยืนคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้ไปแล้ว ภาควิชาการอย่างมหาวิทยาลัยเที่ยงคืนออกแถลงการเรียกร้องให้หยุดการบิดเบือนกฎหมายนิรโทษกรรมหยุดการตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้ประชาชนกดดันคัดค้านและถอนตัวไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย ความเคลื่อนไหวจากฝ่ายพรรคเพื่อไทยนายอำนวยคลังผาประธานวิปรัฐบาลเชื่อว่าจะพิจารณากฎหมายฉบับนี้เสร็จได้ภายในวันเดียวหลังจากที่ได้หารือกับนายสามารถแก้วมีชัย ประธานกรรมาธิการ ว่ามีสสเสนอคำแปรยติ 163 คนและจะเริ่มประชุมกันในเวลา 10 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการและนายณัฐวุฒิสายเกลือก็ยืนยันว่าจะไม่โหวตตามมติพรรคเพื่อไทยถึงแม้ว่าจะถูกลงโทษภายหลัง ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติตรวจสอบด้านการข่าว ยังไม่พบความเคลื่อนไหวในต่างจังหวัดส่วนการชุมนุมในกรุงเทพจะรุนแรงหรือไม่ก็ต้องประเมินกันในวันพรุ่งนี้และยังไม่มีแนวคิดจะขยายพื้นที่ประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงเพิ่มจาก3เขตที่ยังบังคับใช้อยู่ในณขณะนี้ ความเคลื่อนไหวที่กำลังจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวาระที่ 2 ในวันพรุ่งนี้ จะนำไปสู่จุดแตกหักหรือไม่ปลายทางของเรื่องนี้จะไปในทิศทางใดได้บ้างคุณวราวิช ฉิมมณีไปคุยกับรองศาสตราจารย์ชัยยันชัยพรนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ครับ
ถ้ามองไปข้างหน้าอาจารย์มองเห็นอะไรครับถ้ากฎหมายฉบับนี้ไปสุดซอยอย่างที่พรรคเพื่อไทยตั้งใจไว้จริงๆเนี่ยปลายทางมันคืออะไรครับอาจารย์
ถ้าไม่มีใครคัดค้านหรือเสียงคัดค้านหรือการประท้วงไม่มีแรงพอ ดูแล้วมันก็ต้องสุดซอยมันอาจจะไปติดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนแน่นอน
ครับ
นะครับ ในขณะที่กฎหมายหลายๆฉบับก็จะต้องไปติดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ มันก็จะกลายเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องแบกรับประเด็นปัญหาตรงนี้เยอะมากแล้วก็ถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะสามารถตัดสินสมมุติว่า ไอ้เรื่องที่ไปค้างอยู่ศาลรัฐธรรมนูญทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย ศาลจะกล้าตัดสินว่าขัดทุกๆเรื่องแล้วล้มไปทุกๆเรื่องหรือเปล่า นะครับ
ครับ
ประเด็นที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าตกลงแล้ว เราจะมีหลักประกันไหมว่า ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของพี่น้องประชาชนที่เกินขอบเขต
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลความสงบเรียบร้อยของฝ่ายรัฐบาลที่เกินขอบเขต หรือแม้กระทั่ง การกระทำผิดหรือข้อกล่าวหาของนักการเมืองก็ดีเนี่ย
ครับ
ตกลงเราจะมีบรรทัดฐานอะไรในอนาคตที่มีหลักประกันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีก
ถ้ามองในทางการเมืองทำไม รัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกล้าเคลื่อนไหวครั้งนี้และดูเหมือนว่าจะพยายามมากกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็มีพยายามจะพระราชทานอภัยโทษใช่ไหมครับมีพรบปรองดองของพลเอกสนธิแต่ครั้งนี้ดูเอาจริงเอาจังมากทั้งที่โพลบางโพลก็บอกว่าแนวโน้มความนิยมของรัฐบาลก็ไม่ได้ดีหรือว่าเรื่องบางเรื่องก็มีปัญหาประดังประเดเข้ามาอาจารย์มองว่าทำไมเขาจึงกล้า
ครับ คือมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่การบรรจุร่างพรบนิรโทษกรรมของคุณวรชัยเข้าไปเนี่ยตามแรงกดดันของแกนนำนปช.ก่อนสิงหาคมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้พอถึงเวลาเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยนี่เขาก็เล่นได้หลายหน้า
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็สามารถดูกระแสมวลชนได้ ถ้าแบบมวลชนมาแรงนะเมื่อกี้ที่คุณรวิทย์บอกว่าตอนนี้ความนิยมของรัฐบาลก็ไม่ได้ดีนักใช่ไหมก็เมื่อไม่ได้ดีนักเนี่ยถ้าเล่นจะเอาของเรียกว่าของที่ต้องลงทุนเยอะเช่น
อืม อืม ครับ
สุดซอยเนี่ย ถ้าเพียงพล้ำยังไงก็ยุบสภา หรือถ้ามันมีความเคลื่อนไหวรุนแรงมากนักเนี่ย เขาก็อาจจะชะลอได้กฎหมายนี้
ครับ
คือไม่ไปสุดซอยคำว่าไม่ไปสุดซอยก็ยังไม่ไปสุดทางของกระบวนการ นะครับก็ค้างไว้อาจจะค้างไว้เมื่อค้างไว้แล้วอาจจะได้รับความนิยมขึ้นมาได้ว่ารัฐบาลนี้รักษาสิ่งที่เรียกว่าเห็นแก่ความสงบของบ้านเมืองมากกว่า
อืม
นะครับไม่เอาพี่ชาย
อืม
รัฐบาลนี้ไม่เอาพี่ชาย คือถ้าไม่ไปสุดซอยก็ไม่เอาพี่ชาย
ครับ
ไม่เอาคุณทักษิณ และก็ยังจะยืนยันเดินหน้าที่จะให้รัฐบาลที่สั่งฆ่าประชาชนเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอ่ะก็ได้ความชอบตรงคือเล่นได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่ารัฐบาลเขาจะเรียกว่ารัฐบาลได้ไม่รู้รัฐบาลของใครก็ไม่รู้ว่า
ก็ได้ความชอบตรงนี้อีก
มันไม่รู้ไปคุณยิ่งลักษณ์รู้เรื่องนี้แค่ไหนแต่ว่ามันก็ว่าเขาสามารถที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาวแล้วก็ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ทุกขั้นตอนนะ
ครับถ้ามองให้ซับซ้อนกว่านั้นอาจารย์ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่ชนชั้นนำทางการเมืองเขาอาจจะมีการตกลงเจรจาลับอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถ้ากฎหมายนี้ออกมาเนี่ยทหารก็ได้ พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้แกนนำพันธมิตรก็ได้แกนนำนปชก็ได้มวลชนที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่แคร์ คนที่เล่นตามบทบาทอยู่ในหน้าสื่อทุกวันนี้ก็ตามหน้าที่เท่านั้นแต่ว่าถึงเวลาก็ทำอะไรไม่ได้และทุกคนก็ได้ประโยชน์มีความเป็นไปได้ที่จะมีการคุยกันแบบนั้นไหม
เป็นไปได้ 100% แต่ทีนี้เงื่อนไขของสังคมการเมืองมันเปลี่ยนแล้วว่าไอ้การตกลงกันในระดับชนชั้นนำนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะเรียกว่ามองไม่เห็นหัวประชาชนเนี่ยผมว่ามันผ่านมันไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตกลงกันแน่เขาคุยกันแน่แต่เขาก็ต้องดูมวลชนด้วยว่าเอาไง
ครับ คือการตกลงยังมีอยู่แต่เสียงมวลชนมีส่วนมากกว่าในอดีต
แน่นอน ก็อาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติให้สัมภาษณ์รายการสารคดีของไทยพีบีเอสที่ไปบอกว่าเนี่ยชนชั้นนำเข้ามานั่งโต๊ะกินหูฉลามแล้วก็ตกลงกันนะครับอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติก็บอกผมก่อนในช่วงที่ผมทำแถลงการคัดค้านหรือว่าเตือนว่าไอ้ร่างนิรโทษเนี่ยขอให้เฉพาะประชาชนนะผมชวนอาจารย์ประจักษ์ช่วยลงนามเนี่ยอาจารย์ประจักษ์ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกสสเพื่อไทยเขาไม่ไปสุดซอยผมก็ยังเห็นว่าคุณอภิสิทธิ์เขาพูดถูกว่ายอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วผิดถูกไงก็จะได้เป็นบรรทัดฐานไปเลยว่าตกลงรัฐบาลทำได้แค่ไหนการชุมนุมทำได้แค่ไหน
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ